วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อย Zeekr X Standard นะครับต่อผมวิ่งไปแล้ว 24,800 โลนะครับ ตอนนี้ก็ อันนี้เนาะ อันนี้ไม่ได้รีเซ็ตใหม่มา 2 เดือนแล้วนะครับ 2 เดือนนิดๆ 2 เดือนกับ 10 วันได้ แล้วก็ตกเฉลี่ยเดือนละ 5,000 โลตอนนี้นะครับ ไฟมันกินอยู่ที่อะไรเนี่ย หมื่นเดี๋ยวไปบวกลบกันเอาเองนะครับ แต่ว่าเวลาใช้จริงอ่ะมันก็ประหยัดนะครับ ผมวิ่งในเมืองต่างจังหวัดด้วยอะไรเนี่ยเฉลี่ยก็เอเวอเรสมาก็ประมาณ 14 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลเมตร ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ย 12 12.5 ประมาณนี้นะครับ วิ่งทางไกลก็ 15.5 นะครับ ในช่วงที่วิ่งเนาะ วิ่งแบบ 120 ขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็ปัญหาเจออะไรไหมนะครับ ผ่านมา 25,000 โลแล้ว ไม่มีที่เจออะไรแบบกวนใจเท่าไหร่นะครับ ก็หลักๆ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์แหละที่มันแบบอาจจะ ไม่จำค่านะครับ อย่างเนี่ยผมที่ต้องปรับทุกวันนะก็คือตัวนี้แหละ เพราะผมใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ก็ผลิตไฟได้เท่าไหร่ก็ ผมก็แบ่งมาใช้ชาร์จรถแค่ประมาณ 10 แอมป์นะครับ เพราะว่า Daily Use ผมอะ วันหนึ่งวิ่งประมาณ 120 โล นะครับ ซึ่งชาร์จ 10 แอมป์ 12 แอมป์ 13 แอมป์ 15 แอมป์ หรือกลางวัน 16 แอมป์อะไรเงี้ย มันก็พออยู่แล้วนะครับ ชาร์จแค่นี้นะครับ ก็ แบตก็ตอนไปเช็ค 20,000 โลนะครับ เสื่อมไปแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเนาะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ มันช่วง20%แรกมันจะเสื่อมเร็วอยู่แล้วแหละ แต่ว่า เท่าที่ดูก็คือยังไม่ได้เสื่อมอะไรมากนะครับ อันนี้คันนี้ชาร์จ DC ก็เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเดินทางไกลผมก็เดินทางไกลบ่อยเหมือนกัน ก็ชาร์จปั๊มตลอดนะครับ ถ้าอยู่บ้านก็ชาร์จบ้านนี่แหละนะครับ ตกกิโลหนึ่งไม่ถึง 50 สตางค์นะครับ ถ้าผมชาร์จบ้านเนาะ เพราะแต่ต้องเป็นวันที่มีแดดอย่างนี้นะครับ <laughs> ถ้าวันไม่มีแดดก็ตกประมาณ 60 สตางค์เนาะ 70 สตางค์ประมาณนี้ เพราะว่าขับแถวบ้านก็คือไปรับส่งลูกอ่ะไม่ได้ขับเร็วอะไรอยู่แล้วนะครับ เรื่อง อะไรกวนใจไหม ก็สภาพรถโดยรวมยังดีนะครับ ก็ไม่ดีก็แค่กระจกแหละที่มันดูดหินนะที่ผมบอก <laughs> แต่ว่าตอนหลังไม่โดนแล้วโดนหินดีดช่วงแรกบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีรอยมีอะไรบ้าง แต่ว่า รอบรถก็ยังดีนะครับ เสียงกวนใจช่วงลงช่วงล่างยังคมกริบอยู่เหมือนเดิมนะครับ โดยรวมผมว่า ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ นอกจากซอฟต์แวร์นิดหน่อย แต่ว่าเขาก็มีอัปเดตมาเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็สภาพยาง เนี่ยวิ่งมา 25,000 โล แล้วก็ ยางผมยังไม่ได้สลับเลยนะ มันยังไม่ได้กินอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวผมว่าจะรอเปลี่ยนทีเดียวแหละ มันเพราะว่าไม่ได้ขับแบบเปลี่ยนเลนกระทันหันบ่อยนะ ยางมันก็ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ เนี่ย อันนี้ยางหน้าเนาะ ยางหน้าก็ ยังร่องยังชัดอยู่นะครับ ขอบก็ไม่ได้กินมาก ให้ดูข้างหน้า นี่ ก็ยังได้อยู่นะครับ 15,000 โล เบรกนี่คือแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับก็ตั้ง regen ปกตินะเพราะว่า regen หนักผมเอาไว้แค่ตอนขึ้นลงเขาเฉยๆนะครับ ขับปกติก็ regen ธรรมดาก็พอ อันนี้นะครับก็ โดยรวมถือว่า เป็นรถที่คุ้มค่านะผมว่าช่วงล่างอะไรยังนิ่งอยู่ปัญหากวนใจจุกจิก ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไม่มีนะครับ วัสดุรถ ดีมากจริงนะครับตรงนี้อันนี้ก็ไม่ได้อวยนะแต่ว่ามันก็ดีจริง แล้วก็ตู้ชาร์จของเขานะครับ อันนี้ก็ที่เขาแถมมาเนาะก็ไม่ได้ของดีเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้ นะครับแต่ว่าก็หมั่นตรวจเช็คบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวพาไปดูโซลาร์เซลล์เนาะ ก็ยัง ใช้ได้อยู่ อันนี้ก็ติดนะอย่างตอนนี้มันผลิตได้ประมาณ 1.5 กิโลวัตต์นะครับ ผมว่าชาร์จรถไป 10 แอมป์เนาะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้มัน 8:30 น.แดดยังไม่แรงนะครับเดี๋ยวช่วงประมาณ 10 โมงอะ แดดมันจะเริ่มแรงแล้วมันก็จะ ได้ประมาณ 3.84 กิโลวัตต์หน่อยๆอย่างเงี้ยครับ เราก็แบ่งมาชาร์จรถ10 แอมป์เนาะที่เหลือเราก็ใช้ แอร์ใช้อะไรไปนะครับ ก็คุ้มค่านะครับสำหรับ Zeekr X ขับดีมากนะครับ พื้นที่ในห้องโดยสารผมถือว่ากว้างอยู่นะเพราะว่าผมใช้รถแค่2คนกับลูกอีก1คนก็เป็น3คน นะครับไม่ค่อยได้ไปนั่งหลัง นิดหน่อยนะครับแต่หลังอ่ะก็นั่งได้นะเนี่ย ขนของก็โอเคเลยนะครับหนัง อันนี้เบาะที่มัน เวลครับผมสูง180เนาะ สบายแหละแล้วอันเนี้ยคือมัน ที่มันติดเนี่ยเพราะว่ามัน welcome seat เนาะเดี๋ยวพอตอนไปนั่งมันจะถอยไปข้างหน้าอีกประมาณเนี้ย พื้นที่เนี่ยขนาดมันถอยมาแล้วผมก็ยังมีพื้นที่เนาะขาผมก็สอดได้ แต่ถ้าคนตัวสูงมากเนาะก็จะมีปัญหาว่ามันอาจจะไม่ support น่องนิดหน่อยแต่ว่าถ้านั่งอย่างเงี้ยนั่งแค่4คนนะ เรานั่งแบบสบายๆเงี้ยเราไม่ได้นั่งชันอย่างนี้ตลอดเลย ก็ถือว่าโอเคนะครับแอร์ด้านหลัง เย็นไหมเย็นดีอยู่นะครับตรงนั้นผมติดกล่องเพิ่มเนาะ กล่องที่สั่งมาจากแอปส้มแหละนะครับ100-200 บาทแล้วก็มาคัส DIY นิดหน่อยนะครับทำให้มันเป็นแบบฉากเนี่ยแล้วมันก็จะ ลมมันก็จะตีมาข้างหลังทีนั้นมันก็เย็นทั่วขันข้างหน้าก็ไม่ร้อนนะครับแอร์ไม่ร้อนอ่ะหลังคา หลังคากระจกร้อนไหมไม่ร้อนไม่ร้อนเลยผมไม่ได้ติดฟิล์มนะเอ๊ะโทษทีติดฟิล์มที่80แต่ว่าไม่ได้ติดม่านเลยม่านนะผมซื้อมาตั้งแต่ตอนออกรถแล้วและก็ไม่ได้ใช้เลยยังแกะยังอยู่ในซองมันไม่ร้อนเลยนะครับเนี่ย คือตอนวิ่งอ่ะก็ไม่ร้อนกลางแดด40องศาก็เจอมาแล้วเอาอยู่นะครับแอร์รถเอาอยู่ไม่ร้อนนะไม่ต้องติดเพราะถ้าติดอ่ะมันก็จะแบบ พุ่มลงมาขนาดนั้นมันก็จะดูทำให้รถอึดอัดขึ้นนะครับ ก็เลยเลือกว่าไม่ติดละกันเพราะว่ามันไม่ร้อนติดแค่ฟิล์ม80ข้างบนครับ รอบคันฟิล์มเท่าไหร่ข้างหน้าประมาณ50นะครับแล้วก็ ข้างๆ2บาน60ที่เหลือจะเป็น80หมดนะครับก็ไม่ร้อนสบายดีนะครับ ตรงนี้พอมันเบาะมันเป็นแบบแนว bucket อย่างเงี้ยมันไม่มีเหล็กจับมาติดอะไรเงี้ยก็ยากใช่ไหม ก็หารุ่นที่มันมีตีนตุ๊กแกมาติดอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ใช้ได้ แล้วก็ นั่งสบายดีนะครับข้างหลังก็ ผมสูง180เนี่ยหัวชนไหมดู หัวเหลือประมาณนี้ เป็นกำปั้นสบายนะครับ ยิ่งคนตัวเล็กนั่งหลังด้วยก็สบายใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้ที่แขวนถุงแกง เคยแขวนอยู่ทีเดียวแล้วมันก็ รถวิ่งมันก็แบบเงื้อถุงอะเนาะมันก็แขวนตามแรงนะไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็ อาจจะเอาไว้แขวนป้ายแขวนอะไรนิดหน่อย อันนี้ก็ไฟครับ ส่วนตรงนี้ เนี่ยมันน่าจะมีอ c เซสซอรี่เสริม ทำอะไรได้ก็ไม่รู้ <laughs> ใครรู้บอกผมทีนะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันเลย นะครับที่เก็บขวดนี่คือแบบเยอะมากนะ บางรุ่น คันใหญ่จะที่เก็บขวดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยผมดูให้ดู ใช้จริงนี่คือเนี่ยวางอย่างนี้ได้เลย ขวดใหญ่นี่วางได้ 2-3 ขวดเลยนะครับมันค่อนข้างกว้างตรงนี้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับรถก็ยังใช้งานได้ดีนะครับถ้าใครซื้อมาไม่อยากมีปัญหากวนใจมาก เลือกรถไฟฟ้าสักคันผมว่า Zeekr โอเคนะครับเดี๋ยว เดือนหน้าจะมี 7X มาด้วยก็คันใหญ่กว่านี้นะครับแต่ถ้าใครชอบแบบกระทัดรัดไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินนะครับก็ Zeekr X ตอบโจทย์นะครับขับดีด้วยยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม